วันนี้ผมจะมารีวิว Florentino skin ฟรีนะครับผมจาก Hunter x Hunter นะครับ Florentino เนี่ยมันจะเป็น Hisoka นะครับผมวิธีการรับเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่เราไปทำภารกิจรายวันนะครับเนี่ยเลื่อนดูตรงนี้ก่อนเลย มันจะมีคำว่าภาคสอบ Hunter นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆเพียงแค่เราทำภารกิจรายวันนะครับ อันนี้มันจะไม่สามารถลัดขั้นตอนได้นะครับผมแล้วก็ทำภารกิจเก็บเก็บไปเรื่อยแล้วก็มาเปิดว่าเราจะได้การ์ดใบไหนนะครับ พอเราเก็บการ์ดได้เนี่ยเราก็จะสามารถกดเพิ่มพลังได้นะครับ สูงสุดเนี่ยพลังเราต้อง สองหมื่น นะครับ ถึงจะฆ่าไอ้บอสด่านที่ห้าได้นะครับ ถ้าเราฆ่าได้ปุ๊บเราก็จะได้ skin มันมานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับหรือเราสามารถแชร์ได้นะครับ เป็นการแชร์การ์ดถ้าเราเปิดได้การ์ดใบไหนที่มันซ้ำบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถแลกกับเพื่อนได้นะครับ เป็นการกดสร้างโค้ดนะครับ เราก็จะได้โค้ดมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หรือเราจะรับโค้ดจากเพื่อนก็ได้นะ เราขาดไพ่ใบไหนเราก็สามารถเรียกเป็นไพ่นะ <laughs> มันคือการ์ดนั่นแหละครับ ก็กดตรงนี้นะครับ รับการ์ดนะครับผมแล้วก็วางโค้ดลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่คือผมก็ไม่ต้องทำอะครับ เพราะว่าผมแบบเอาง่ายๆเลย พี่คือประธานบริษัท ก็ไม่ต้องทำภารกิจนะครับ skin มันก็เข้ามาในใน ไอ ดี ให้เลยนะครับ ใครที่อยากดูรีวิวเนี่ย อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอ หนึ่งร้อยไลค์ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเอาไว้ว่าเราไปดูรีวิวในเกมนะครับ แล้วผมเปิดฟอร์เรนก่อนเลย เปิดแบบไม่รีรอ ขอบคุณมากเพื่อน อันนี้เพื่อนตัดสินใจถูกแล้วที่หยิบฟอร์เรนให้ผมมาครับ ไม่งั้นฝั่งตรงข้ามแย่งแน่ อยากเจอแบบอยากเจอตัวแก้ครับ รีวิวทั้งทีเกมมันต้องตึงนะโหเจอเอลสูเจอยูเอว่ะเอาว่าไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden Termgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เกมนี้ผมเล่นเป็นรูนเจาะหนึ่งร้อยนะครับ เจาะร้อยนะ ไม่มีคีผสมนะครับ เดี๋ยวลองดู พอดีแบบเราเล่นคีมาบ่อยแล้วไง เกมนี้เราเจอบีแจนนะครับ พยายามระวังด้วย skill หนึ่งมันโคตรแรง บีแจนเนี่ย base damage มันแรงอยู่แล้วตอนต้นเกมนะครับ ดูเราตีมันแทบไม่เข้าอ่ะ โอ้โห มันตีผมจะตายอ่ะ เฮ้ย กู rune เจาะร้อยนะเว้ยเพื่อน โอ้โห ปางตาย ปางตาย ดูดูติ๊กดอกเข้าหัว หัวแตก เออโอ้โห นิดเดียว ดาเกิดดาเกิดเอาเดินมาหาพ่อเธอหรือ ฝันดีเถิดเพื่อน เรียบร้อยปาดอกเข้าหัว หัวแตก โคตรผิวอะ skin เนี้ย แต่ว่ามันเปลี่ยนแค่ตัวโมเดลนะครับไอเอฟเฟกของ skill ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเหมือนร่างแรกอะครับเหมือนย้อมแมวอะอืม skin ฟรีไงจะเอาอะไรเยอะแยะวะ warp ช่วยกลางก่อนเลย ฮะ อะไรวะ ไอ้บาสวีมันเอาหงเอาฮาอะไรของมันวะ เฮ้ยเมื่อกี้หลอด reload มันมัน reload เสร็จไปแล้วนะ โอ้ มันปวด head กุ้ม heart เลยว่ะ แต่ผมคิดว่า rune คิแม่งดีกว่าว่ะ ไม่ค่อยชินเลยอ่ะเจาะร้อยเนี่ยผมว่า คิดยังไงก็ดีกว่า ขอสะท้อนแล้วกันเกมนี้ผมจะเน้นเป็นของแท้งก่อนนะครับเกมนี้เราจะแบบว่าเน้นรับให้เพื่อนก่อนนะครับฟอร์เรนเนี่ยผมว่าสายที่ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสายแท้งนะครับแล้วก็ขึ้นดาบวิกมาก็ก็ก็จะดีมากนะครับเน้นรับให้เพื่อนเน้นลำค้ำข้างหน้าครับแล้วก็ให้ตัวข้างหลังเนี่ยทำ damage ช่วยนะครับ อันนี้จะเป็นสายที่ดีที่สุดของฟอร์เรนละฟอร์เรน patch นี้เนี่ย สาย damage เล่นไม่ไหวจริงโดนลิงทุบสองทีเนี่ยแตกนะครับ ทุกคนลองสังเกตดู skin นี้ดีๆนะครับเวลามันเดินอ่ะมันจะเอามือเกาตูดด้วยนะดูเห็นปะ <laughs> มันฮานะ skin เนี้ย อุ้ยโอ้โหกระตุกกระตุก อ้าวเฮ้ยกระตุกกระตุกอะไรอ่ะเฮ้ย ตวยแล้ว อะไรอ่ะเน็ตเขียวแต่เกมกระตุก What the hell ใครก็ได้ช่วยตอบผมทีเน็ตเขียวกระตุกได้ไงวะ จริงๆเนี่ยเน็ตเขียวนี่ไม่ใช่เขียวนะครับมันคือภาพลวงตานะเขียวนี่คือเหลืองนะเชื่อผมป่ะ ไม่ใช่นะที่มันขึ้นเขียวนี่คือภาพลวงตานะครับเวลาเล่นฟอร์เรนอะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับ โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละ day กูเนาะนี่ฟอร์เรนเกมแรกเลยนะครับผมตื่นมาแล้วผมอัดคลิปเลยนะครับอันนี้ฟอร์เรนเกมแรกจริง ผมไม่เคยโกหกคนดูอยู่ละ เรียบร้อยโอ้โหกระตุกเกิน โอ้โห เฮ้ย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 เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เออสักทีเถอะ อะไรวะเนี่ยเหลืองแล้วเนี่ยเหลืองแล้วเนี่ยเริ่มมาแล้ว เริ่มแสดงท่าแท้ออกมาแล้วเนี่ยปิงเริ่มเหลืองแล้วผมบอกแล้วที่มันเหลืองที่มันเขียวเนี่ยมันไม่ใช่เขียวมันคือเหลือง และเหลืองเนี่ยไม่ใช่เหลืองด้วยนะคือแดงไอสัตว์ เกมหลอกลวงผู้บริโภคบอสนี่ warp ช่วยเพื่อนก่อนเลย ร่างน่าจะไม่ไหว รอบนี้กู warp ไม่พลาดละ ปาดอกเข้าหัว ตาย โอ้แต่เพื่อนผมไม่อยู่แล้วว่ะเออ กูแตก เออ ถ้าเลือดผมเหลือสักครึ่งหลอดนะช็อตเมื่อกี้ผมน่าจะล้ำได้หมดเลยอ่ะ โอเคชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็น Frost Cape แล้วกันนะครับ โอ้เอเลนดอร์กูโดนหนักเลยว่ะเรียบร้อยเจอตัวแก้ด้วย เราก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับถึงแม้ว่าเกมเราจะตามอยู่นะครับเราก็พยายามดันเลนไปเรื่อยๆนะครับ เวลาอื้อดุ้งเฮือกดุ้งเฮือก skill มันแรงจังวะ เดี๋ยวรอผมได้ Frost Cape ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นทอย ถ้าไม่มีทอยเนี่ยโดน skill ยูเอต่ำๆเลยครึ่งหลอด ครึ่งหลอดเนี่ย skill หนึ่งนะแค่ หนึ่ง skill ที่มันโดนเราอะเต็มๆเลยต่ำๆครึ่งหลอดยังไม่รวมมัน skill สองพอมันใช้ skill สอง skill พร้อมกันเสร็จปุ๊บมันก็จะ skill ที่อีกรอบหนึ่งถูกป่ะ ตายถ้าไม่มีทอยอะชุดเดียวตายนะครับ สวย โอ้แต่ตอนนี้ทีมผมโดนหนักเลยวะ เออมันกันไม่ได้ได้ไงวะ คือฝั่งตรงข้ามมันเป็นลิงไงแล้วมันเป็นตัวแก้ทางเอเลนดอร์แก้ทาง ตัวบางๆอะครับกาลีก็โดนลิงทุบสองทีก็น่าจะตายแล้ว ผมเลยเลือกที่จะขึ้นเป็นของแท้งมายืนค้ำให้เพื่อนนะให้เพื่อน skill ฟรีข้างหลังนะครับ เกือบตายว่ะเมื่อกี้มันไม่ตายอ่ะ เรียบร้อยเอเลนดอร์กู ไม่มีใครรับมันหน่อยเหรอวะ เริ่มไม่ดีละ แต่คนนี้มันเล่นดีนะเอเลนดอร์ step เขาใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ามัน ฝั่งตรงข้ามมันออไงมันยืนกันดีอะแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มีของไปสู้อ่ะต้องฟาร์มก่อนนะครับตอนนี้ได้ดาบฟ้ามาละ ตอนแรกกะจะขึ้น Frost Cape แล้วขึ้นทอยนะแต่ไม่ ไม่มี damage เลยอ่ะเอาดาบฟ้ามาค่อยขึ้น ทอยกันละกันนะครับ เอ้ย อย่างที่บอกอะถ้าไม่มีทอยอะเกมนี้ต่ำๆเลยครึ่งหลอด ถ้าโดนหนึ่ง skill อะ ulti เข้าหัวเพื่อนเพื่อนดูเขาหน่อยเพื่อน เอาลิงก่อนเอาลิงก่อนในพุ่ม เปิดเปิดตา ไม่พึ่งมันก็ได้วะมาดิ มาดอกเข้าหัว เออโอ้โหลิงแม่งแรงจังวะ โอ้โหลิงแปดคิวแปดพันเจ็ด เชี่ย ก่อนสะท้อนกับดาบฟ้าผมไม่เอามันไม่อยู่อ่ะเมื่อกี้มันน่าจะเลือกฆ่าลิงก่อนนะเว้ยได้ลิงได้รวยอ่ะ มันไปไล่แทงเพื่ออะไรวะ ผมปวดหัวเลยว่ะ ฆ่าลิงได้รวยอ่ะโอ้ เพื่อนกูไม่เอาอีกแล้ว เพื่อนบวกเราก็ต้องไปช่วยนะครับ โอ้โหลิงแม่งมาอีกแล้ว ฆ่าลิงฆ่าลิงได้รวย เออ สวยเพื่อนโอ้โหไฮยาเตะกูเกือบแตก คองเลยคองเลย เกมตามได้แต่เงินห้ามตามนะครับจำไว้เลย เวลาเกมตามเนี่ยพยายาม เอาพวก objective ใหญ่ๆให้ได้นะมังกรคองอะไรพวกนี้นะครับเกมมันจะสู้ได้นะครับ พอเราเกมตามเนี่ยยิ่งฝืน fight ฝืนบวกเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะยิ่งตามเป็นการเล่นตามเกมฝั่งตรงข้ามนะครับพยายามฟาร์มไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบร้อน การดันเลนเนี่ยสำคัญ แต่บางทีผมไปดันเลนไงเพื่อนบวก อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะลิงไม่มีดาบแดงแล้ว เล่น offlane บางทีก็ลำบากใจนะครับแบบ มึงไปทำเลนอยู่อ่ะเดี๋ยวเพื่อนแม่งบวกอ่ะ แล้วมันด่ากูว่ากูไม่เข้า fight อ่ะ มันน่าน้อยใจไหมล่ะ ธรรมดาครับ การกดโซโล่มันแบบไม่ค่อยเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับแต่เหมือนฝั่งตรงข้ามมันกดมาห้าประมาณนั้นเลย โอเคทอยกูมาแล้วชิ้นต่อไปดาบแดงเลย ทนไม่ไหวแล้ว แต่เวลาผมเล่น skin นี้เนี่ย feel ในการเล่นเนี่ยมันจะไม่เหมือน skin แรกหรือว่า skin default ครับไอตัวร่างแรกมันเลยอะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับคือแต่ละตัวของฟลอเรนติโน่อะ skin มันอะมันจะให้ความรู้สึกที่มันต่างกันนะครับในการเล่น ผมก็ไม่เข้าใจมันตัวอื่นมันก็ feel เดิมนะแต่ว่าฟลอเรนมันแบบ มันเหมือนแอนิเมชันในการโยกการสะบัดดาบแบบมันไม่เหมือนกันเลยของ skin แต่ละ skin อ่ะมันไม่เหมือนกันเลยนะครับโอ้เพื่อนโดนละเรียบร้อย หมดแต่โม้อยู่เนี่ย สวยมันชุบมันชุบ โอ้ตอนนี้ผมเริ่มรวนแล้วว่ะ มันนุ่งหน่วงนะเวลาผมเล่นฟอร์เรนอ่ะมันดูแบบกระตุกกระตุกเฮ้ย กระตุกกระตักนิดนึงอะครับ ปาดอกเข้าหัวต้อง ulti เลยไม่งั้นโดนตัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วเพื่อนกูตายหมดป่วยแล้ว อ๋อ หันกลับมาอีกทีเพื่อนกูตายหมดอย่างเงี้ยโอ้ผมเหงาเลยอ่ะแม่งกูเหงาอีกแล้ว ตอนนี้ dark เกิดนะครับเราต้องทำเลนก่อนนะครับทำให้มันแค่เลยครึ่ง map ไปพออ่ะไม่ต้องทำสูงนะครับไม่งั้นเราจะโดนดักฆ่า พยายามโซนคองให้ได้ก่อนนะครับ dark ตัวนี้ต้องได้ โอ้ต้องเปลี่ยนว่ะต้องขึ้นเป็นเกาะเกิดว่ะดูทรงแล้ว คือเกมเรามันตามด้วยไงดูสกอร์เลยสิบสี่ต่อยี่สิบสองนะครับ ถ้าได้ Dark เนี่ยโอกาสพลิกชนะเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับจำไว้เลย Dark สำคัญพยายามเอาให้ได้ก่อน team fight จะได้เปรียบนะครับถ้าเรา fight พยายามให้เพื่อนไปล่อเนี่ยเราอย่าเพิ่งโผล่นะครับให้ carry ล่อไปก่อน เห็นนะ คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งอย่าเพิ่งโผล่ใจเย็นๆให้เพื่อนไปล่อ ฆ่าลิงได้เนี่ยถือว่าจบได้แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีลิงตัวเดียวเลยไอตัวแบกทีมเนี่ย step แม่งโคตรดีอะลิงเม็ดส้มบอสดิ แล้วดูสกอร์ผมดิสี่สี่สามนะครับ เวลาผมเล่นฟอร์เรนเนี่ยสกอร์มันก็จะประมาณนี้ครับมันจะไม่ค่อยแบบว่ามีสิบยี่สิบ kill นะมันนั้นคืออัดหลาย take ไงกว่าจะได้สกอร์สวยๆก็เหนื่อยอยู่ครับ แล้วโผล่เลยจังหวะนี้ แตกหนึ่งมันชุบไม่ทัน ฟิกดอกเข้าหัว เรียบร้อยสวยเพื่อนสวย บอกแล้วคิดการใหญ่แต่ตรงนิ่งโอ้โหลิงแม่งรอดอีกแล้ว โอ้ยแต่บนเข้าว่ะ carry มันกลับไปล้าน ต้องได้คองคองต้องได้เสียบาแลกไม่เป็นไรครับผมขอให้ได้คองตัวนี้พอ ทางเดียวแลกกับคองผมว่าคุ้ม หรือเปล่า เออ หูกว่าจะตายมันก็สะบัดบ่อยเกิน ผมเซตเคียวไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวสับไม่ทันนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าโคตรตึงและผมคิดว่าคนดูน่าจะชอบเกมแบบนี้นะครับ ลิงสิบคิวอะ เพื่อนผมแม่งจะเอาอีกแล้ว อ้าวเรียบร้อยดิงี้ เอลสู่หัวแตกเออมันต้องขังมันต้องขังตีมี่ก่อนเพื่อนมึงคิดถูกแล้วมันจะได้ไม่มีตัวค้ำตัวชุบให้มันไง แล้วเอลสูมันทำอะไรไม่ได้ตะกี้เนี่ยเห็นป่ะครับ ถือว่าแผนนี้ดี เป็นแผนที่ ไม่ได้คิดไว้ก่อน จริงๆเบลด้ามันอาจจะขังเอลสูก็ได้นะครับแต่ว่าตีมี่มันยืนข้างหน้าไงมันก็เลยรับกำแพงเอลสูนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของทีมเรานะครับเมื่อกี้ ทีมมันไม่มีตัวยิงแล้ว ต้องเอาให้ได้สักบาแลกหนึ่งอ่ะ ต้องขึ้นบ้านให้ได้ โอ้โห แต่ skill แม่งก็แรงอยู่ดีว่ะ โอ้ยระวังโอ้โหเจ้าแม่กะหรี่กูไม่กลัวอะไรเลยวะ เฮ้ยสวยแล้ว โอ้โหเอเลนดอร์ผมมันตีสดเลยว่ะเฮ้ยถอยมาเพื่อนกูค้ำให้ โอ้โหเสียเกิดฟรีวัตตาเฮล มันทำเพื่ออะไรวะ creep จะเดินเข้ามาอยู่แล้วโอ้ยมึงจะเสียเกิดทำไมวะ มันคุ้มไหมเนี่ยมึงรอ creep ก่อนสองวิไม่ได้เหรอวะ รีก่อนรีก่อน เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนนะครับ รีแป๊บ เป็นการบอกเพื่อนให้ถอยนะว่าเราไม่พร้อมนะเลือดเราไม่พร้อมถอยก่อนก็ได้ เอาโดดมาหาพ่อเธอหรือเรียบร้อย โอ้โหผิวเกินนี่กูมีฟอสเคปนะเว้ย นี่ผมออกฟอสเคปมาเพื่อฆ่าลิงเลยนะยังฆ่ามันไม่ได้อะ ลิงเม็ดส้มวะนี่สเต็ปแม่งผิวเกิน อุ้ย สวย เอลสูมันเริ่มพลาดง่ายแล้วเอลสูมันเริ่มพลาดง่ายแล้วเข้าทางเราแล้ว เนี่ยพอ late game เนี่ยถ้า carry มันยืนไม่เป็นเนี่ยมันก็จะเล่นยากนะครับ เริ่มเข้าทางเราแล้ว ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย ดี พี เอส เอลสุกับไฮยาเตะผมว่าไฮยาเตะดีกว่า ต้องได้ dark dark ตัวนี้ต้องได้ถ้าได้ dark ตัวนี้เนี่ยการันตีเลยชนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ชุบแล้วโอเคเพื่อน บอกเลยรีบรีบยิงรีบยิง ไปโซนไปโซนคนนึงโอ้โห โอ้โหไม่ขยันสะบัดเกิน เฮ้ยผมนึกว่ามันอยู่พุ่มนี้ เอาไอ้ลิงก่อนฆ่าไอ้ลิงก่อนมันไม่รอดละ ระวังระวังระวัง โอ้โหตายยากเกิน สเต็ปมันดีนะคนคนนี้ เก่งไม่กลัวครับกลัวโดนลุมเนื้อ ต่อให้มันจะพิ้วถ้ามันโดนลุมขนาดนี้มันก็ไม่รอดอ่ะ ผมทำคลิปล่างเข้าเดียว ยี่สิบสองนาทีแล้วไอ้เหี้ย ตึงชาติอ่ะ ตอนนี้เนี่ยทีมมันตายสองตัวเราต้องรีบทำรีบเล่นนะครับ โยกอันติเข้าหัวเรียบร้อย เพื่อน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 ดูดูกูดูกูหน่อยเพื่อน มันตายสองมันตายสองมันชุบแล้วเออ ตับเคี้ยวสวยเพื่อนโอ้โห ผมทำไม่หมดแล้วไง ฟิกดอกเข้าหัวขอตัวท้าย เออผมไม่ตาย เป็นไง โอ้ล้ำโคตรสุดเมื่อกี้ผมรับให้หมดอะ คะแนนอันดับหนึ่ง เกมแรกนะครับโอ้ เอ็ม วี พี เลยอ่ะ เกมนี้เนี่ยผมอาจจะคิวน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าการมีส่วนร่วมในทีมเนี่ยเราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผมเข้าไปลำค้ำให้เพื่อนไงแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูดิ สิบจุดหก โหห่างจากกาลีอ่ะจุดสองนะครับ ผม damage น่าจะเยอะกว่ากาลีด้วยดูทรงแล้ว โหดูยูเอะดิว่าอยู่โดนโคตรแรงเลยอ่ะโอ้โห damage แสนสาม กาลีมันเยอะกว่าผมอยู่ดีวะแสนเจ็ดแต่ผมได้ เอ็ม วี พี ไง teamfight ผมเยอะดูดิสิบหกและ damage ยี่สิบสามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วผมรับ damage ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับทำให้ผมได้ เอ็ม วี พี ไปในเกมนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวสกินฟลอเรนติโนสกินฟรีนะครับ Hisoka นะครับผม X เอ่อ Hunter X Hunter นะครับผม ผิวชานะผมบอกเลยว่าเป็นสกินฟรีที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับแค่ทำภารกิจรายวันหรือใครขาดการ์ดใบไหนเนี่ยก็สามารถแชร์กับเพื่อนได้นะครับแต่มันจะจำกัดการแชร์นะวันละสามแชร์นะครับใช่ป่าวะเออน่าจะใช่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมันเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน